ใช้กันอยู่ แต่ว่าช่างต้องทำให้ได้ว่าเขาสั่งเปิดในรองทรงหัวเห็ด
อ่า ครับ เขา เขาเรียกว่าเปิดในรองทรงหัวเห็ดนะครับเนี่ยที่น้องน้องน้องก็สั่งนะครับทรงนี้นะครับ
อ่านี่อ่ามาดู ตอนนี้ยังไม่ตัด ตอนนี้ยังไม่ตัดดูก่อนนะแต่ว่าตอนตัดแล้วมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งดูนะ
อ่า อ๋อครับผม
ตอนนี้เริ่มคุมผ้า
ครับผม
ไม่ได้จัดฉากนะเข้ามาเองนะ
ครับไม่ได้จัดฉากนะครับของจริงนี้ครับ
เข้ามาตัดเข้ามาตัดนะ
อาจารย์กันงาช่างหล่อสอนเป็นวิทยาทานนะครับผมก็ขออนุญาตนายแบบด้วยนะครับนายแบบด้วยนะครับแล้วลงไปที่ YouTube นะครับผม
ดูนะฮะ วิธีทำ วิธีทำก็ทำง่ายๆ ดูนะฮะ ใส่เบอร์ เบอร์สองก่อน
อันนี้ต้องใช้เบอร์สองนะช่างกันงา
เบอร์สองแล้วเอาเบอร์หนึ่งเก็บ
อ่าเก็บ
ดูนะฮะ
ครับ
อุ้ยเบอร์สองตกเหยียบ
อ่าเบอร์สองเบอร์สอง
มาให้ด้วย ไม่ต้องสั่นร้ายนะครับ
นี่ครับเบอร์สอง
อ่าไม่ต้องสั่นหลายโอเคดูนะใส่เบอร์สองปุ๊บ
ครับ ใส่เบอร์สอง
แล้วดูวิธีตัดทุกช่างทั่วไปนะ
ครับผม
เขาจะแบ่งผมแต่ช่างออนนะไม่ต้องแบ่ง
ไม่ต้องแบ่งนะครับผมอ่าอ่าโอเคไม่มีการแบ่งผมนะครับตอนนี้
อ่าดูนะ ดูวิธี ไม่มีการแบ่งปุ๊บดันหวีขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ตัดเลย
โอเคเลย
เปิดในนะ
เปิดใน
เออเปิดในนี่ดู
เปิดในหัวเห็ดนะครับนี่คือการเปิดในหัวเห็ดนะครับจะเป็นอย่างนี้
เปิดในเลย ปึ๊บแนวแนวของ
ปกติแล้วทรงนี้จะต้องแบ่งผมแล้วก็มัดเอาไว้หรือใช้หนีบนะครับผม
ต้องแบ่ง ต้องหนีบเออแต่อันนี้
อ่าต้องหนีบ
ช่างชำนาญการทำ
แต่นี่ช่างชำนาญการนะครับก็ใครมีวิธียังไงก็เอาลอง
อ่าลองทำดูอ่า
ลองทำดูนะครับถ้ายังไม่แม่นเราก็ต้องใช้แบ่งผมนะครับผมแต่นี่คืออาจารย์กันงาเขาแม่นแล้วนะครับ
ให้แบ่งอย่างนี้ใช้ เออเขาใส่เบอร์ได้เลยเขาใส่เบอร์สองอย่างเดียว
ก็จะไม่ต้องแบ่งผมนะครับ ครับ
นี่ทำแบบนี้ปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บเราเอามือบังๆไว้มันก็ตัดได้แล้วมันความเร็วมันก็ไม่ถึงสองนาทีมันก็เสร็จไปแล้วข้างหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราไปมัวแต่แบ่งอยู่ช่างในเมืองทำวิธีรีตองมันก็ไม่เสร็จสักที
ก็ ไม่เสร็จไม่เสร็จก็จะหลายนาทีนะครับผมจะหลายนาที
กินเวลานาน อ่า อ่านี่เห็นไหมครับ
นี่ครับนี่ครับ
นี่เป็นเบอร์แล้วเป็นเป็นเปิดข้างในแล้ว
อ่า เปิดข้างในแล้วนะครับเปิดข้างใน
อันนี้หัวเห็ดดูนะฮะหัวเห็ดเขาจะปิดไว้เดี๋ยวเรามาแต่งทีหลัง
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแต่งอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเลยแล้วด้านหลังนะครับด้านหลัง
อืมทีนี้รองทรง ด้านหลังเป็นรองทรงเขาบอกว่ารองทรงเองก็ไทยอย่างนี้
ด้านหลังรองทรงนะครับ
รองทรงก็ไม่ต้องใช้หวีใช้มือบังเอาอย่างนี้
ครับโอเค
อืม
แต่ไม่ต้องเปิดแบบหัวเห็ดเมื่อกี้นะครับอาจารย์
ไม่ต้องข้างหลังรองทรงนี่คือเราก็บอกแล้วว่าเหนือหูกลางหูติ่งหูให้สังเกต
อืม ครับ ครับ
ทุกคนมีหู
ใช่
เรากะได้
สังเกตดูตรงนี้
ดูนะ
ครับ
ว่าเราเอากลางหูเราก็ต้องเอากลางหูแบบนี้
ครับ ครับ
คือคนที่ฝึกเท่านั้นที่จะสำเร็จวิชานี้
ครับ
ถ้าคนที่ไม่ฝึกยังไงก็ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จจะต้องฝึกครับนี่จะยากนะครับตรงนี้จะยากเพราะว่าผมจะยาว
เดี๋ยวมาดู ดูดูวิธีนะลองทรง ดูวิธีตัดแกเอามือตัดเอาคือ
ครับ นี่เป็นการ
ดันไปสักหน่อย
ลัดขั้นตอนนะครับลัดขั้นตอนให้ดูเลยนะครับผม
ตัดขั้นตอนอืม อันนี้ถือไว้หวีเฉยๆ
ครับเป็นการลัดขั้นตอนก็ลองไปฝึกกันดูนะครับเพื่อนๆลองไปฝึกดู
ลองฝึกดู ไม่เกินความสามารถ อืม
ใช่แต่ต้องขยันฝึกนะครับต้องขยันฝึก
ขยันฝึกอืมดูนะฮะนี่คือรองทรง
แต่หัวแรกๆที่ฝึกจะเป็นไงมั่งอาจารย์จะด่างไหมอย่างเงี้ย
เรา
ถ้าตอนฝึกอะครับ
ก็ ทุกอย่างมันก็จะเป็นแบบทั้งด่างทั้งลายทั้ง
อ่าอ่าเพราะเรายังยังไม่ไม่เข้าใจหรือยังมือยังไม่เที่ยงอะเนาะ
เออเอา เออเอาเอาสรุปให้ฟังว่าการขับรถใหม่ๆมันก็ไม่ตรงทางหรอก
ต้องฝึกหัด ครับ
ถ้าขับไปหลายๆปีมันก็รู้ทาง
ครับใช่ครับอันนั้น
แล้วมันก็ไปได้
มันเริ่มรู้ทางเริ่มชินมือเริ่มอะไรอย่างนี้นะครับผม
ครับมันชินมือ อันนี้เหมือนกัน
ครับนี่ก็เหมือนกันเหมือนกัน
นี่เห็นไหมฮะ ลองทรงปุ๊บเป็นรองทรงแล้วเปิดข้างในแล้วรองทรงหัวเห็ดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่ใช้เวลานานหรอกนี่ดูปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะทีนี้เรามาดูข้างนี้ทีนี้เอาหันหน้าทางนี้
ครับ อ่าข้างนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะเปิดทรงอีกนะครับอันนี้จะเปิดทรงนะครับผม
ให้ดูให้ดู ให้ดู ให้เหมือนข้างนู้นอันนี้อันนี้อันนี้หน่อยนึงเพราะมันตกลงมา
ใช่ อันนี้ก็จะยากนิดนึงเพราะว่าเราก็จะต้องกะเอาให้ใกล้เคียงกับฝั่งโน้นนะครับ
แล้วก็ เราดูคิ้วดูคิ้ว
มาเราดูคิ้วนะครับผม
ดูนะเวลาเราแหวกไปดูนะ
ครับ
สมมติว่าเราจะตัดนี่เราก็เอานี่ดันขึ้นไป
ครับ
ดันหวีขึ้นไปนี่เห็นไหมมันมีมันมีหน้าผากคนอยู่
ครับผม
เราก็ดันขึ้นไป
โอเคเลยครับนี่ แต่การเปิดขึ้นไปจะต้องเก็บผมให้หมดนะครับผม
ให้อยู่ในแนวให้อยู่ในแนวของหน้าผากให้อยู่ในแนวของคิ้ว
ใช่ ครับ
ใช้เบอร์สอง
ใช้เบอร์สองนะครับอันนี้ยังใช้เบอร์สองอยู่
สอนเป็นวิทยาทานถ้าเข้าไปติดตามจะรู้ถ้าติดตามก็กดไลค์กดแชร์ให้คนถ่ายทำด้วย
ครับ ครับ เข้าไปติดตามที่งูดินเรคคอร์ดนะครับผมก็จะมีเพลงแล้วก็พวก
อ่า อ่า
งานเกี่ยวกับการสอนตัดผมของอาจารย์กันงาช่างหล่อนะครับเป็นวิทยาทาน
มิวสิก อ่า อ่า ครับผม เป็นวิทยาทานไม่เอา
ตอนนี้โด่งดังไปไกลกันทั่วโลกแล้วนะครับผม
ไม่เอาไม่เอาชื่อเสียง
ปกติจะอยู่สาย dark นะครับอยู่ในมุมมืด
สายดัก อ่าอยู่ในมุมมืด
อ่าอยู่ในมุมมืดอยู่สาย dark
จะไม่ปรากฏตัวจะไม่ปรากฏตัว
จะไม่ปรากฏตัวเลยนะครับผม
อืมแต่วิชานี่ปรากฏให้
อ่าวิชานะให้แต่เรายังไม่ปรากฏ
อืม อืม
ตัวไม่ไม่ชอบปรากฏตัวหรอกครับไม่ชอบออกสื่อ
ใช่ ใช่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 
เพราะเดี๋ยวจะดังเหมือนหวยสามสิบล้านนะครับผมอืมนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่สามสิบล้านนั้นมันถูกกลั่นแกล้ง
อ่าครับ
แล้วก็
ยานไปไหนหมดล่ะ
ไอ้ยาวมันเอามาแล้วมันเอากลับไปแล้ว
ครับ
มันมาเอาไปแล้ว เออมันมาเอาไปแล้วอืม
ครับ ใกล้ใกล้ยังทรงนี้ใกล้เสร็จยังอาจารย์
นี่เห็นไหมฮะ ใกล้แล้วครับเสร็จแล้วครับนี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวก็แต่งปุ๊บเสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อจะเสร็จแล้วนะครับจะเสร็จแล้วนะครับ
ปุ๊บอ่านี่คือการเปิดในเบอร์สองนะเห็นไหม
โอ้ห้านาทีสามสิบสองนาทีครับรวดเร็วมากครับ
อ่า เออทีนี้ถ้าไอ้ไอ้ที่ส่วนที่เกินมาแล้วก็ทำอย่างนี้นี่
อืม อืมครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะเป็นรองทรงหัวเห็ด
ครับ
ทีนี้เราก็เอาหวีใหญ่มาดูนะฮะเดี๋ยวทำให้ดู
ครับ ครับ เอาหวีใหญ่มานะครับ
พอเราวางถอดฟันออก
ครับ
เราก็มาแต่งให้มันเข้าทรงแบบนี้หัวเห็ด
ครับอืม
อันนี้คือหัวเห็ดเหนือริมใบหู
ครับ
นี่เหนือริมใบหูเห็นไหมฮะ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะเหนือริมใบหูนิดๆอย่างนี้
ครับ อืม
นี่ปึ๊บ นั่น
ครับ
อยู่ขนาดนี้ขนาดคิ้วขนาดหางคิ้ว
ครับ
สังเกตนะ
ครับ
ถ้าต่ำกว่าหางคิ้วก็เป็น เขาเรียกว่าวิน
จะเป็นทรงอื่นแล้วใช่ไหมถ้า
มันจะเป็นทรงอื่นให้มันอยู่ในระดับหางคิ้ว
อ่า อ่าอยู่ระดับนั้น
แล้วตรงนี้ก็ให้อยู่เหนือริมใบหู
ครับผม
หัวเห็ดนี่ให้อยู่เหนือริมใบหูแล้วหันทางนี้มา
ครับ ครับ
ปึ๊บนี่เขาเรียกว่าลองทรงอันนี้เดี๋ยวเราเอาเบอร์หนึ่งมาเก็บข้างหลังอีกนิดนึง
ครับเราต้องเก็บด้านล่างนะครับต้องเก็บด้านล่างอันนี้เบอร์สองอยู่นะครับยังอยู่ที่เบอร์สองนะครับ
อืม อืม ไม่ใช่อันนี้เอาหวีใหญ่อยู่หวีใหญ่ตัดอืม
หวีใหญ่อยู่อ๋อไม่มีเบอร์นะครับใช้หวีใหญ่นะครับใช้หวีใหญ่โอเค
อันนี้ไม่มีเบอร์ปึ๊บ
ต้องใช้ความชำนาญนะครับคนที่ใช้หวีนะครับ
ดูนะฮะ ปึ๊บนี่เห็นไหมฮะเราเอาเหนือริมใบหูเป็นแบบ
ในการวาง
วางหวี
วางหวีอย่าไปกดนะครับ
เหนือริมใบ ไม่กด
กดไม่ได้นะครับกดก็จะด่าง
ถ้ากด ถ้าหวีผมผมลายเลยหวีผมด่าง
อ่าใช่ถ้าเกินถ้าเกินก็ไม่ได้นะครับต้องอยู่ตรงกลางเลยครับแล้วก็ตัดปกติธรรมดาแหละครับผม
อืม ไม่ได้ ครับ ทีนี้ก็เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บ
อืมอ่าทีนี้เบอร์หนึ่งมาแล้วนะครับนี่
อืมเบอร์หนึ่งเก็บข้างหลังเป็นรองทรง
วิธีการ ครับใช้เบอร์หนึ่งเก็บนะครับ
หลังจาก หลังจากเราใช้เบอร์สองแล้วเราเอาเบอร์หนึ่งมาเก็บเป็นรองทรง
ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นเทคนิคอันนี้
ครับ
เป็นเทคนิค อืม เป็นเทคนิคอืมเทคนิคมัน ตรงนี้ที่เราตัดราคาถูกแล้วก็เร็ว
ครับรวดเร็วมากเลยตรงนี้
ถ้าเราไปตัดแบบในเมืองมันช้าก็แพงกินเวลามากแอร์แอร์ก็เปลือง
ครับ ธรรมดาเขา อ่าต้องใช้ เปลืองไฟเปลืองอะไรทุกอย่างเลยครับผมก็ธรรมดานี้ก็เป็นการช่วยเหลือกันนะครับเป็นการช่วยเหลือกันด้วย
อืม ทุกอย่าง อันนี้ทำความเร็วอืม อืม
แล้วก็ทำความเร็ว
นี่เห็นไหมฮะถ้า
อืมเก่งจริงๆนะครับคนที่ใช้ความเร็ว
หัว อ่าหัวนี้ไม่ไม่ถึงสิบนาทีมั้งนี่ถึงหรือยัง
อืม ไม่ถึงตอนนี้เจ็ดนาทีสี่สิบสี่ครับอาจารย์
เออเจ็ดนาทีเสร็จแล้วทรงนี้เห็นไหมฮะ
เจ็ดนาทีสี่สิบสี่
เป็นรองทรงแล้วด้านหลัง
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
อ่าเสร็จแล้ว
ด้านหน้าแล้วครับด้านหน้า
ด้านหน้านี่เราจะไม่เอาออกเลยถ้าถ้าอยู่ระดับนี้
อ่าด้านหน้าไม่ต้องเอาออกนะครับด้านหน้า
จะให้อยู่ประมาณใต้คิ้วอ่ะ
โอเคด้านหน้าไม่มีการเอาออกนะครับก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็กันนะครับผมกัน
เสร็จแล้วอ๋อทีนี้ อ่า การ ครับ
กันก็เข้าไปดูนะครับ
ครับเข้าไปดูครับครับสวัสดีครับ
เข้าไปดูใน YouTube ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับในแบบครับ
ครับ เจ็ดนาทีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ครับแปดนาทีสิบสามครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์กันงาก็ประมาณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
แปดนาทีครับ